ยเห็ดปวก จุ่มนี่ไหม มาพอป้าเห็ดพี่น้อง มึงมึงมึงขึ้นเห็ดปะเนี่ยพุ่น
เข้าไป
เห็ดปวกพี่น้องพุ่น
เห็นไหม ดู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 
เขาไปขังในแม่นเบิดเด้อค่ะพุ่น
เก็บเก็บเก็บ
พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ย
มดแดงตัวไอ้ ทั้งมดแดงทั้งทั้งหัวไอ้ คิดว่า
โอ้ ผุนพื้นเห็ดเด้อ
เดี๋ยวก็เก็บใบไม้ออกให้ไอ้เนี่ยเห็นว่ากระได
เออเออติดเก็บให้ดอก
เอาถุงท้ายออกก่อน
ฝุ่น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 
มดแดงเขียวหา
เห็ดเป็นสันเป็นสันอยู่เด้อ
เอาไป เก็บ คนถือมาขอ
คนสิพ่อเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องวันนี้ โอ้ยเห็ดปวก จุ่มนี่ไหม วันนี้มาเขาเห็ดเขามาเก็บเห็ดค่ะ ถ้ากินเห็ดปวกเนาะ มันหมันมันหมัน อ่า พึ่งเขามาได้นี่ค่ะ เออเดี๋ยวจะพาไป หาอีกเด้อพี่น้องเด้อ ตัวโมนี่ไหมค่ะ บรรยากาศในป่า เข้าไปในป่าเนาะ โอ้ หาเราเก็บ โอ้ยปลาเห็ด เป็นจังซี่ละเด้อพี่น้องวิถี เก็บเห็ด เบิ่งอยู่ในภูมิใหม่
มันโดนฝน
อืม มันแห่งฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนฝนตกหนัก
ฝนตกแฮง ฝนตกแฮง
มันไม่ได้ขาหรอกนะเพราะว่ามันเปื่อย
เอาอยู่ มันดอกแข็งๆอยู่นะตรงนั้น เกิดบ้างนะ อืม งามงามงาม ไม่ได้ขาเด้อพี่น้อง แต่เราเก็บเห็ดบ่ค่อยเอาขาเห็ดดอก นี่ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกนะคะสิอัปเดตให้เรื่อยๆให้เบิ่ง